วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลเบื้องหลังกลยุทธ์ของธุรกิจนี้กันค่ะ
เอาจริง ๆ นะครับ ปัญหาเนี้ยมันหนักกว่าที่หลายคนคิดเยอะเลย จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยตัวเลขมันน่าตกใจมาก คือช่วง peak ๆอัตราการเข้าพักอาจจะเต็มเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่พอเข้า low season ปุ๊บ มันวูบลงมาเหลือแค่ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เองครับ
โอ้โห ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เองเหรอคะ
ใช่ครับ ลองนึกภาพรายได้ที่หายไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ดูสิครับ นี่คือคือจุดชี้เป็นชี้ตายของธุรกิจได้เลย
โห หายไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ พอรายได้ดิ่งแบบนี้สิ่งแรกที่นึกถึงเลยก็คือเรื่องเออเงินสดเลย แสดงว่าการบริหารจัดการเงินต้องสำคัญมากๆ ในข้อมูลมีคำแนะนำเรื่องนี้ไว้ว่าอย่างไรบ้างคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือหัวใจข้อแรกของการอยู่รอดเลย ในข้อมูลเขาแนะนำกฎเหล็กที่เรียกว่ากฎ สี่สิบ สามสิบ สามสิบ จากกำไรทั้งหมดที่ทำได้ในช่วง High Season นะครับ
กฎ สี่สิบ สามสิบ สามสิบ
ใช่ครับ คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แรกต้องกันไว้เป็นเงินสดสำรองสถานเดียวเลย ห้ามยุ่งเด็ดขาด เพื่อให้มีเงินหมุนเวียนจ่ายค่าใช้จ่ายคงที่ไปได้อย่างน้อย หก เดือน
อืม
ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เอาไปลงทุนพัฒนาธุรกิจต่อ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายนั่นแหละครับ ถึงจะเป็นส่วนของกำไรจริง
อ๋อค่ะ การมีเงินสำรองนี้ก็เรื่องหนึ่ง แต่ถ้ามีรูรั่วอยู่เงินสำรองก็คงหมดเร็วอยู่ดีใช่ไหมคะ แล้วฝั่งของการลดรายจ่ายล่ะคะ เขาทำกันยังไง
ๆ ใช่เลยครับ สองอย่างนี้ต้องทำคู่กันเสมอ ในข้อมูลมีตัวอย่างที่ทำจริงแล้วเห็นผลชัดมาก คือจากที่มีพนักงานประจำ แปด คน ก็ปรับลดเหลือแค่ สี่ คนพอ
ลดไปครึ่งหนึ่งเลย
ครับ ส่วนพื้นที่โรงแรมโซนไหนไม่มีสัตว์เลี้ยงเข้าพัก ก็ปิดไฟปิดแอร์ไปเลย แค่นี้ค่าไฟก็ลดจากเดือนละ สี่หมื่นห้าพัน เหลือแค่ หมื่นแปดพัน ได้
โห
ซึ่งรวมๆแล้วลดค่าใช้จ่ายไปได้เกินครึ่งเลยนะครับ
โอเค ตัดรายจ่ายไปแล้ว แต่จะให้รอดจริง ๆ ก็ต้องหาทางเพิ่มรายได้ด้วยใช่ไหมคะ ในช่วงที่ไม่มีใครมาพักค้างคืนแบบนี้ ข้อมูลแนะนำให้ทำอะไรบ้างคะ
ครับ จุดนี้เป็นอะไรที่พลิกเกมได้เลย ครับ แทนที่จะนั่งรอลูกค้ามาฝากแบบข้ามคืนอย่างเดียว ก็หันมาสร้างบริการที่ไม่จำเป็นต้องค้างคืนแทน
อืม อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น บริการรับฝากรายวัน หรือ Pet Day Care อันนี้ก็จะตอบโจทย์กลุ่มคนที่ทำงานที่บ้าน แต่อาจจะต้องแวบออกไปประชุมข้างนอก
อ๋อ จริงด้วย
หรือบางที่ก็ต่อยอดไปเปิดโรงเรียนฝึกสุนัข เปิดคาเฟ่เล็ก ๆ ในพื้นที่ไปเลย คือเปลี่ยนพื้นที่ว่างให้กลายเป็นเงินให้ได้มากที่สุด
น่าสนใจมากค่ะ แต่บริการพวกนี้ก็ยังเป็นรายได้ที่ไม่แน่นอนอยู่ดี แล้วมีวิธีไหนที่สร้างรายได้ประจำให้เข้ามาทุกเดือนได้บ้างไหมคะ
มีครับ และนี่คือกลยุทธ์ที่ในข้อมูลยกให้เป็นตัวเปลี่ยนเกมจริงๆ
ค่ะ
นั่นคือโมเดลสมาชิกหรือ subscription model
โมเดลสมาชิก
ครับ นึกภาพตามนะครับว่าโรงแรมมีแพ็กเกจสมาชิกรายเดือนให้เลือก เช่น Silver Gold Platinum โดยแต่ละระดับก็ได้ส่วนลดหรือบริการเสริมต่างๆ กันไป เป้าหมายคือไม่ต้องหาเยอะครับ ขอแค่มีสมาชิกประจำสัก สามสิบถึงห้าสิบ ราย
แค่ สามสิบถึงห้าสิบ รายเองเหรอคะ
ใช่ครับ แค่นั้นก็สามารถการันตีรายได้ที่แน่นอนเข้ามาทุกเดือน ได้ราวๆหกหมื่นถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียว
โห เดือนละเป็นแสนเลยเหรอคะ แค่จากสมาชิกไม่กี่สิบรายนี่นะ ไม่น่าเชื่อเลย พอมีบริการใหม่ๆ มีโมเดลสมาชิกแล้ว การตลาดก็ต้องปรับตามไปด้วยแน่ๆ มีแคมเปญเด็ดๆอะไรที่เขาแนะนำบ้างคะ
แน่นอนครับ การตลาดช่วง Low Season จะต่างไปเลย มีแคมเปญที่น่าสนใจมากอย่าง Birthday Month
Birthday Month
ครับ คือให้น้องหมาน้องแมวมาพักฟรีหนึ่งคืนในเดือนเกิดของตัวเอง
อ๋อ น่ารักมาก
หรือแคมเปญ Long Stay ที่ยิ่งพักนานยิ่งลดเยอะ ลดสูงสุดถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์สำหรับการพัก สาม คืนขึ้นไป เพื่อดึงดูดให้คนมาใช้บริการในวันธรรมดา
เหมือนเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดไปเลยนะคะ จากที่เคยเน้นแต่จะทำกำไร กลายเป็นเน้นสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าแทน
ใช่เลยครับ มันสะท้อนแนวคิดสำคัญที่ว่าช่วง High Season เน้นทำกำไร แต่ช่วง Low Season เน้นสร้างแบรนด์
อืม
ลูกค้าที่มาช่วงนี้แหละครับ ที่มีโอกาสกลายเป็นลูกค้าประจำสูงสุด การสร้างความประทับใจเล็กๆน้อยๆอย่างการทำโปรไฟล์จดจำว่าน้องหมาตัวนี้ชอบกินอะไร ไม่ชอบเล่นกับใคร หรือการส่งรูปอัปเดตให้เจ้าของดูฟรีๆทุกวัน มันคือการลงทุนที่ซื้อใจลูกค้าได้ในระยะยาว
ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะว่าช่วง low season มันไม่ใช่แค่ช่วงเวลาของเอาตัวรอดไปวันๆนะ แต่มันคือโอกาสทองที่จะได้หยุดเพื่อพัฒนาธุรกิจจริง ๆ ทั้งการซ่อมบำรุง อบรมพนักงาน หรือวางแผนสำหรับเอ่อศึกครั้งต่อไป
ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่เฉียบมากจากในข้อมูลนะครับ
ค่ะ
เขามีเครื่องมือตัวหนึ่งเรียกว่าอัตราการเข้าพักณจุดคุ้มทุน ซึ่งมันคือตัวเลขมหัศจรรย์ที่คำนวณจากต้นทุนคงที่ทั้งหมดของโรงแรมคำถามง่ายๆเลยก็คือ เราเคยรู้ตัวเลขนี้ของธุรกิจตัวเองไหมว่า ในแต่ละคืนต้องมีสัตว์เลี้ยงเข้าพักกี่ตัว เราถึงจะไม่ขาดทุน
อืม
การรู้คำตอบของคำถามนี้แค่ข้อเดียว อาจเปลี่ยนวิธีคิดในการวางแผนธุรกิจทั้งหมดไปเลยก็ได้ครับ